<laughs> ว่าสิลองซิมว่าเหล้าฟรีมันแซ่บจังไดเพิ่นว่าจังซั่นนะมื้อนี้
อ่าสวัสดีครับ อ่ะก็มาดูนะครับ อ่ะ อันเก่ายังขายไม่หมด อันใหม่บริษัทส่งมาให้ดูอีกแล้วนะครับ
บ่ได้มาบ่ได้มา
อ่ะ ไอ ทู ซี นะครับ มาแล้วนะครับ ตัวใหม่นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ อ่ะ มีแพรนะครับ มีแพรตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะครับ แพรตัวนี้สำหรับเอาไว้ต่อนะครับ
มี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 อยู่บ่
เอาไว้ต่อสายแพรออกมานะครับ ตัวนี้นะฮะ
ร้านไหน
อ่ะ จะใช้งานก็ได้ไม่ใช้งานก็ได้นะครับได้เช่นเดียวกันนะครับ
แล้วเอาไปเสิร์ฟ แล้วเอาไปเสิร์ฟ
หมายว่ามันผ่อน
อ่ะก็มาแบบนี้นะครับ มันไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ต่อมาให้เรานะฮะ
โอ้ยมันผ่อนบ่มีไผนั่นมาผ่อนบ่ได้ความเปย์เด้
อืม แยกแบบนี้มาให้นะครับ
แต่มันได้บ่หลาย
อ่ะ เป็น ไอ ทู ซี แบบนี้นะฮะ
ได้ห้าร้อยสี่ห้าร้อยก็ไปเบิดล่ะ
อ่ะ อ่ะ โอเคนะครับ
เออมันนั่นล่ะหาเขาเงินมา
อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาออกมาก่อน
จวบแน่นอนเลย
อ่ะ
อันนี้ชาร์จเข้า ศูนย์จุดหนึ่ง แบตบวมเปลี่ยนแบตดูก่อนครับพี่นะ ไม่ว่ากัน
ตอนนั้น
เพราะแพมันตึงเลยอ่ะ
ก็เครื่องละห้าพันเนาะห้าพันกว่าเนาะ
อ่ะโอเคก็
ลองแบตดู
หาสล็อตที่เป็น สิบเอ็ด นะฮะ สิบเอ็ด สล็อตที่เป็นสิบเอ็ด
เออ ใช้ได้ทุกซิม แต่ว่าก็ถ้าเปิดผ่อนบ่เหมือนกันนั่นล่ะไอ้หยังก็ไอ้
อ่ะ
ลุงไฟนั่นน่ะ
สิบเอ็ดอ่ะ สิบเอ็ด แยกนะครับ ตัวนี้นะฮะ
กดบ่ได้
อ่ะ ที่เหลือใส่ของไว้ก่อน
เรียบร้อยแล้วจังซี่เรียบร้อย
เรามาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ถ้าเหมือน เจซีนะครับเขาออกมาก่อนอยู่แล้วค่ะ
มันบ่มันก็มีคนอยู่
มาก่อน เจซีนะครับ
ก็มีคนอยู่ที่เพิ่นผ่อนบ่ได้นะเครดิตมันบ่ได้แล้วมันสิเอาไสมาผ่อน
แต่ว่า บริษัทเพิ่งส่งมาให้ลองนะครับ มาให้ทดลองนะฮะ
แม่นบ่ล่ะ
อ่ะ โอเคนะครับ
มันไปเสียมาเบิดแล้วนะ เออมันก็บ่ได้
อ่ะ โอเคนะครับ จากนั้นก็ดูนะครับในส่วนนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของ
โอ้ย มันแซ่บ
แบตเตอรี่อยู่ที่
ถ้าเป็นซัมซุงมันบ่ได้มันแป๊บเดียวมันล็อกมันล็อกเลยมันกดบ่ได้
สองห้าแปดศูนย์ สามหก
เออ
อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แบตเตอรี่นะฮะ อันนี้ผมทำการย้ายขั้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ
เงินฟรีๆ
อ่ะเรามาดูวิธีขั้นตอนในการต่อแพนะครับ สำหรับท่านที่สั่งไปแล้วนะครับ
ไปใส่
อ่ะ วิธีการต่อแพนะครับ
ไม่อย่างอยู่แล้วแม่นบ่
อ่ะ ใส่ตะ อ่า ฟักเข้าไปนิดนึงนะครับ
เอามาใส่ใส่ซะก่อน
สายเขาก็จะม้วนมาให้เราแบบนี้นะฮะ ม้วนมาแบบนี้เลย
ไม่
เออ
อ่ะ
งานหลายบ่เลย
ไม่
งานงานงานหลายบ่
มามีมาแค่สองสายนะครับ อ่ะ แบบนี้นะครับ
เงียบๆแล้ว เริ่ม
อันนี้นะครับ สาย สิบเอ็ด Pro Max นะครับเขาแยกมาให้เราเรียบร้อย
วันอาทิตย์เสาร์อาทิตย์นี้ก็สิจบแล้ว
ใส่แค่สองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะต่อไว้ให้แล้วกันนะครับสำหรับไปสิบเอ็ด
เสาร์อาทิตย์นี้ เสาร์อาทิตย์นี้สุดท้ายละ
นะครับ สิบเอ็ด Max นะฮะ
ฮะ
อ่า สายนะครับ จัดตรง จัดให้ตรงเลยนะครับ อ่า ก็จะเป็น อ่า
อืม มื้อมื้อ
แบบนี้
บ่มื้อมื้อวันจันทร์มื้อวันจันทร์มันวันหยังวันจันทร์ปฏิทินมีบ่
แดงนะครับแดงขาวเขียวเทานะครับ โอเค
ครับพี่ สามนายครับ หยิบขึ้นมา
วันที่แปดที่เก้าที่
ขอให้เป็นเคสขอให้เป็นเคส
ที่เก้าอังคาร วันพุธวันพุธวันที่หยังสิบ
เออขอให้เป็น
อ่ะ
บ่
นะครับ ใส่ตะกั่วเหลวก็ได้นะครับหรือว่าตะกั่วเส้นนะครับ
จันทร์วันที่สิบ ที่ได้ไปสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่กลับกรุงเทพ
จอหลุด
สิไปสารคามเด้ สิบสิบได้ก็สิบไปวันที่สิบ สิบสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่กลับ
โอเค
เออกลับพ่อ
ขั้นตอนนะครับ แดงนะครับ
กลับบ้านบ่ล่ะ
สีแดงก็จะ
กลับบ้านกลับกลับสุพรรณบ่ เออ อ๋อ
แดงนะครับ
แล้วก็หยุดอีกหลายมือจ้ะ
ขาวนะครับ
ว่าแต่แล้วช่วงมันตกน้ำมาเด้ตั้งท่ารับตลอดเด้ <laughs> เฮ้ยข้างนอกก็มาเดี๋ยวเด็กหน่อยมันสาดน้ำใส่กัน สวด
ฮัลโหลครับ
ตัว สีเขียวนะครับ
อืม
ก็จะติดกับตัวตัวกาวนะครับตัว
มีเงินในตัวปะ ไม่เอกจะซื้อแบตกับไอตัว
อ๋อ
โอเค
แพรกล้องหน้าของไอ
แล้วก็เทานะครับ ก็จะเป็นลบนะครับ
เอสีลมอ่ะ
เออ
ใส่ลบคือใส่นี้
อ๋อ
เออโอนมาเอกห้าร้อยก็ได้
อ๋อ
เอ้ยไม่ได้ห้าร้อยไม่ได้ต้องประมาณหกร้อยอ่ะ
มันจะแข็งหน่อย
แม่นบ่ เออเออเออเขามาบ่ได้จังไดนี่
ก็เปลี่ยนเลยตอนนี้ เอ็กเอ็กรับขึ้นมาแล้วไง
เขามาบ่ล่ะเขามาบ่สักสามทุ่ม
ยังไงคุณลองดูตรงโต๊ะแล้วดูอีกทีว่ามันหล่นแถวตรงโต๊ะป่ะ
ไปใส่เรา
อ่ะโอเคเรียบร้อยครับ
ซื้อจอไปซื้อจอล่ะ
อ่ะ ในส่วนนี้เขาจะ
ไปซื้อของล่ะ
อ่า
รู้
ทำการแถมนะครับ ตัวนี้เรามาด้วยนะครับ
ไอ้
แถมตัวนี้เรามานะฮะ
บ่
ตัว
อ่ะ
เงินเข้าอีกอ่ะ
หล่นตรงไหนหรือเปล่าไม่รู้
เงินเข้า
แถมปลอกตัวนี้มานะครับ ตัวนี้อ่ะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะฮะ
คอม
นี่เอามาตัวเดียว
ให้มันมองเห็นตัวตัวเลขตัวนี้
โอเคจะว่ากัน
จากนั้นก็เป่านะครับ เป็นเป็นท่อหดนะฮะ เป็นท่อหด เป็นท่อหด เป็นท่อหดตัวนี้
ไม่หรอ
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวแยกสายก่อน เดี๋ยวผมจะยังไม่ต่อทั้งหมดนะครับ ยังไม่ต่อทั้งหมด เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอให้กับเครื่องหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมแยกสายก่อน โอเค
ส่วนมากคนเขียน แต่ส่วนมากคนเขียน
เหมือนเหมือนกันนะครับ ด้านบนนะครับ ใส่ ยู เอส บี ที่ช่องด้านบนนะครับ แบบนี้ ใส่ช่องด้านบน จากนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องกันนะครับ
ได้เหรอ
อ่ะปิดเครื่องนะครับ แล้วเอาแบตเตอรี่นะครับ รอรอจอดับก่อนนะครับสำหรับ iPhone สิบเอ็ด
แต่ว่าถ้าเป็นของเดิมกับเครื่องใช้ด้วยกันไม่ได้ ต้องจำข้าม มันยุ่งยากกว่าคิด
อ่ะโอเคนะครับ จากนั้นนะครับนำตัว ตัวนี้นะครับ
แล้วก็ใช้ทะเบียนไม่ได้
อ่ะตัวนี้นะครับ ใส่เข้ามาที่ตัวเครื่องนะครับแบบนี้
ส่วนมากก็ถ้าเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนอะไรก็ กดได้อย่างเดียว
ใส่ที่ตัวเครื่องแล้วแล้วปล่อยไว้เลยนะครับ อ่ะจากนั้นนะครับตัวนี้นะฮะ
นี่อาจจะมี
อ่ะใส่อาจจะเกะกะหน่อยนะครับ อ่ะใส่ที่ตัวแบตเข้าไปที่ตัวเครื่องนะครับ อ่ะรอสัญญาณนะครับ รอสัญญาณไฟนะครับ มันจะมีสัญญาณไฟอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ล่างขึ้น อ่าพอเปิดขึ้นมานะครับ กดกดโอเคไปได้เลยนะครับ กดโอเคได้เลยนะครับ อ่า Switch Data นะครับ Switch Data ตัวนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า อ่ามันจะเป็นภาษาจีน มีทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะครับ อ่ะโอเค เราดูกันนะครับ มีจะมีสองภาษานะครับ อ่ะกับการปรับเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับบวกนะฮะ อ่า ตัวนี้จะเป็นโหมด auto นะครับ โหมด auto นะครับ อ่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวอธิบายใหม่ก่อน อ่ะ ถ้าเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างจะเป็นในส่วนของการปรับโหมดนะครับ เหมือนกับตัว เอ่อ เจ ซี นะครับ อ่ะ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ ปรับปรับได้เลยนะครับ อ่ะ ตัวนี้เห็นไหมครับ บวกก็จะเป็นบวกก็จะเป็น อ่ะ บวกตรงนี้เห็นไหมฮะ นะฮะ บวก อันนี้คือบวกนะครับ อ่ะ ลบนะครับ อ่ะ ลบนะฮะ ลบเหมือนกันนะครับ
ถูกป่ะ
ก็จะปรับลบเหมือนกันนะครับ
ต่อยไม่ เรียกให้พี่เขาดูสีนิดนึงนะคะ
อ่ะ โอเคนะครับ ง่ายๆนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปโหมดด้านบน เป็นโหมด auto นะครับ อ่ะ โหมด auto ง่ายนะครับ ง่ายมากเลยนะครับสำหรับโหมด auto เนี่ย อ่ะ ตัวนี้นะครับ Data นะครับ Switch Data ตรงนี้ อันนี้ Switch Data ตรงนี้นะครับ เปิดให้มันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ให้มันอยู่คำว่า Data ตรงนี้ อ่ะ เปิดเครื่องครับ
ฮัลโหลพี่ต้นคะให้เปลี่ยนไปเลยไหมคะ โอเค
อ่ะ เปิดเครื่องนะครับ
ให้หนูเปลี่ยนไปเลยไหมคะ เปลี่ยนจอ
คือเปิดเครื่องมากดแค่ปุ่มกลางนะครับ แค่นั้นเอง ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะครับ เขา อ่า สามารถปรับให้เป็น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับได้นะครับ
โอเคค่ะ
ก็ สองห้า แปดศูนย์ สามหก อ่ะมันจะขึ้นข้อความนะครับ ก็แจ้งเตือนตรงนี้นะฮะ เรามาดูนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ เหมือนกันเป็นขีดเหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับ จากนั้นก็ปิดเครื่องนะฮะ ปิดเครื่องเลย พอได้อย่างนี้ปิดเครื่องทันทีนะครับ
แต่เดี๋ยวตัวดิตีนึกว่าจะดังไหมไม่กูดังไม่เลย
นะเดี๋ยวนะครับ พอพอรอเครื่องเครื่องดับนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะ อ่ะพอรอเครื่องดับปุ๊บอ่ะดันดันสวิตช์นะครับ โยกสวิตช์มาฝั่งนี้นะครับ เพื่อทำการจ่าย Data ออกมานะ
ไม่ใช้
ตัวนี้กล่องนี้สามารถอัปเกรดได้นะครับ เหมือน เจ ซี นะฮะ เปิดมา แบตเตอรี่ก็จะเป็นร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเขาเลยนะครับ เขาอยู่ในโหมดของ auto นะครับ ถ้าจะปรับก็เลื่อนมาบรรทัดที่สองนะครับ เหมือนกันกับ เจ ซี นะครับทำงานเหมือนกันเลย
พี่ถาม
ไม่แตกต่างนะครับ แต่แค่ มันไม่อ่าแต่นู้นเนี้ยผมว่าดูง่ายกว่าใส่แบตใส่อะไรพวกนี้สายแพโยงมาง่ายกว่าใส่เปิดปิดเครื่องง่าย ๆนะครับ
มาฝากอยู่ที่
ผมว่าอันนี้ก็น่าจะง่ายนะครับ มันง่ายกว่า มันง่ายกว่าตรงที่สายแพนั่นแหละ กลัวสายแพขาดนะครับ บางตัว อย่าง เจ ซี มันต้องอาสายแพด้วยนะครับ สองห้าแปดศูนย์
อ๋อหกโมง
สามหก
ฝากดูแป๊บนึงว่าใหม่
ข้อความนะครับ
ลองคิดจริงนะ
เห็นไหม เห็นไหมฮะแบตเตอรี่ร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ก็ทำง่ายนะครับ ง่ายเช่นเดียวกัน ปรับได้เหมือนกันนะครับ อ่า เดี๋ยวโหมดภาษาเดี๋ยวผมจะ ถามโรงงานอีกทีหนึ่งนะครับ มีภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวนะผมดู
เปลี่ยนจอไม่ได้
อ่าโอเคนะครับ ปิดเครื่องได้เลยนะครับ อ่ะเรียบร้อยครับ
พิมพ์
ก็ดึงอันนี้ออกเลยนะครับ
อะไร
พี่ผมยังได้ต่อ ผมเหลือเดี๋ยวรอมันว่าเดี๋ยวยกขาซิม
แต่ว่าตอนนั้น
ขาซิม
แล้วเนี่ยเหรอ
ตัวครอบซิม
ใส่อันนี้ด้วยด้วยป่ะ ด้วยป่ะ
อ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ เอาแบตเตอรี่ออกนะครับ ใส่เข้าไปที่เครื่องนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้นะครับสำหรับอีกหนึ่งเครื่องนะครับ เจ ซี นะครับ ไอ ทู ไอ ทู ซี เวอร์ชันสองนะครับ สวัสดีครับ